เนี่ยเวลาเราแกะมันก็จะได้อย่างนี้นะคะ แกะแล้วทีนี้เวลาเราจับอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่ปักมือ นะคะ
สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวที่ทำงานอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:40 กว่าๆนะคะต้าก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะก็เลยจะอัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะคะค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็มาเจอกับต้านะคะตอนนี้ต้าอยู่ที่อิตาลีนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับต้าด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มีเทคนิคแล้วก็มีวิธีการแกะกุ้งยังไงนะคะแล้วจะทำยังไงไม่ให้มันมีเกิดอันตรายเวลาเราแกะเยอะๆนะคะแล้วเราจะมีวิธีการแกะกุ้งแกะอะไรออกนะคะเพื่อที่จะไม่เกิดอันตรายต่อการในการทำอาหารเยอะๆนะคะในกรณีที่เราอยู่ร้านอาหารนะคะหรือทำกินในปริมาณเยอะๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะวันนี้นะคะต้าก็จะมาสาธิตการแกะกุ้งนะคะเรามีเทคนิควิธีที่จะทำให้กุ้งนะคะ ไม่ปักมือ <laughs> ใช่ไหมลุง ทำให้กุ้งไม่ปักมือนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะแกะยังไงแล้วก็เราจะเอาอะไรออกบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นกุ้งของเรานะคะเดี๋ยวก็ จัดให้มันระเบียบเรียบร้อยก่อน โอเค
ลงมือถอดแอลกอฮอล์แล้ว
กุ้งอันนี้จะเป็นกุ้งแช่แข็งมานะคะเวลาเราแกะนะคะเรา
นี่กุ้งสดค่ะ
วิธีการแกะนะคะทำยังไงให้กุ้ง เราจะ
ผมอ้วนเดินผ่านนะครับ
<laughs> คุณลุงเดินผ่าน แกะอันนี้เราจะแกะทำอาหารนะคะ ถ้าเราแกะทำ กุ้ง ถ้าเราจะทำกุ้งไอ ทอดมันกุ้งเราจะต้องแกะออกหมดเลยนะคะวิธีการแกะนะคะเราจะเอาตรงนี้ออกนะคะเพราะมันจะไม่ให้ปักมือ โอเคไหมคะ แกะอย่างนี้นะคะ ใส่ถุงมือด้วยเพื่อรักษาความสะอาด นะคะเราก็จะแกะตรงนี้ออกนะคะ เอาหางเอาตรงหางมันออกนะคะ
มันชิมมือจะปวดค่ะ
เพราะว่าเวลามันทิ่มมือแล้วมันปวดแล้วเลือดไหล มันบาดมือมันเป็นเหมือนคมนะคะ มีดเห็นไหมคะ เห็นไหมเราก็ต้องแกะต้องดึงออกนะคะ แกะไปเรื่อยวันนี้นะคะ เราก็เพิ่ง1 ทุ่มนะคะ ลูกค้ายังไม่เข้านะคะ แล้วก็ เตรียม ของนะคะ เตรียมของ พอเราแกะแบบนี้เสร็จเราก็จะไปผ่าหลังนะคะ เอาเส้น ที่ของกุ้งออกนะคะ
เส้นที่มันออก
เส้นที่มันออก อัปเดตสถานการณ์ไวรัสที่อิตาลีนะคะ ตอนนี้ก็
รุนแรงมาก
รุนแรงนะคะ ตอนนี้นะคะมีผู้ ติดเชื้อ
เพิ่มขึ้นทุกวันค่ะวันละหมื่น
เพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะคะ อยู่ที่ 20,000 แล้วนะคะ รอบนี้
เยอะ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ร้านอาหารเขาจะให้เปิดถึง 6 โมงเย็นนะคะ ก็จะได้ทำเฉพาะตอนเช้านะคะ ตอนเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นมื้อเที่ยงนะคะ ก็จะแกะแบบนี้นะคะ สถานการณ์รุนแรงมากนะคะ ก็ภาวนาอย่าให้มัน ล็อกดาวน์อีกรอบนะคะ หลายๆคนเขาก็ภาวนานะคะ เพราะว่า ทำมาหากินอะไรไม่ได้เลย คนที่หาเช้ากินค่ำก็ลำบากเนาะลุงเนาะ คนที่ไม่มีเงินเดือน คนที่มีเงินเดือนก็ นอนอยู่บ้านทำงานที่บ้านผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ผ่านสมาร์ทโฟน ผ่านคอมพิวเตอร์ เขาก็รับเงินเดือนปกติ ส่วนคนที่ ทำงานที่ ต้องเป็นรับจ้าง ก็เดือดร้อนกันนะคะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะคะ สถานการณ์แย่มากเลย นะคะเราก็จะแกะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ อยากจะมาอิตาลีช่วงนี้ก็ <laughs> ยังมาไม่ได้นะคะ มาก็ต้องกักตัวนะคะ คนที่นี่คนไทยที่นี่เขา จะกลับบ้านเขาก็ต้องติดต่อผ่านสถานทูตไทยนะคะ ที่อิตาลีนะคะ ก็ต้องลงชื่อ แสดงความจำนงจะกลับนะคะ มันก็จะมี กลับโดยต้อง ต้องเสียเงินค่ากักตัวที่ไทยเองนะคะ ถ้าเราจะกลับ ใครที่กลับกับ สามีนะคะ ก็ไม่ได้กักตัวด้วยกันนะคะ <laughs> ต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะส่งไปกักตัวที่ไหน อยากกลับ ก็ต้อง ดูดีๆนะคะว่า เราพร้อมหรือยัง ก็เข้าใจนะคะว่าหลายๆคนก็ มีความจำเป็นนะคะ บางคนที่นี่นะคะญาติเสียชีวิตก็ไม่ได้กลับนะคะ ปู่ย่าตายายเสียชีวิตก็ไม่ได้กลับนะคะ เพราะ กลับไปก็ต้องไปกักตัวนะคะ กักตัว 14 วันนะคะ กลับเดือนหนึ่งกักตัวครึ่งเดือนแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ก็ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็รักษา กฎระเบียบ ที่นี่เขาก็จะดื้อหน่อยนะคะ คนอิตาลี ทักทายก็ยัง หอมแก้มกันจูบกันอยู่ ก็เลยมีการติดเชื้ออย่างเร็วนะ คนอิตาลีดื้อ พูดถึงว่าก็ดื้อกันทุกประเทศแหละเนาะ <laughs> ที่ไทยก็ชุมนุมกัน มีทุกสีเลย <laughs> ตอนนี้ก็เสื้อเหลือง <laughs> ไปชุมนุมกันนะคะ ไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆนะคะ ทางการเมือง <laughs> ตอนนี้ก็ เป็นห่วงเรื่องการล็อกดาวน์นะคะ แกะอย่างนี้นะคะ เนี่ยเวลาเราแกะนี่ก็จะได้อย่างนี้นะคะ แกะแล้วทีนี้เวลาเราจับอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่ปักมือ นะคะ ไม่ปักมือเวลาเรา นำกุ้งเยอะๆนะคะ มาทำอาหารนะคะ อันนี้คือวิธีการแกะกุ้งนะคะ โอเค วันนี้ก็สาธิตให้กับทุกๆคนดูอย่างนี้นะคะ แล้วก็เล่า เหตุการณ์สถานการณ์ที่นี่นะคะ ให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ขอเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ก็ เจอเหตุการณ์กับตัวเองนะคะ ก็ อุบัติเหตุนะคะ รถจักรยานยนต์ นะคะ รถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะคะ ชนกัน ทำให้ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ เสียชีวิตนะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เวลาขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะ เพราะที่นี่คนที่นี่เขาจะขับรถใจร้อนนะคะ ขับรถไม่ระวังนะคะ ใจร้อนมากนะคะ ก็เลยเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ ก็ให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะคะ เวลาไปไหนมาไหน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับทุกคนนะคะที่ เข้ามาดูนะคะ วิธีการแกะกุ้งแล้วก็วิธีการเอานี้ออกนะคะ บางคนไม่รู้เลยว่าต้องเอาตรงนี้ออกนะคะ ตรงนี้นะคะ จะทำให้มันปักมือเรานะคะทำให้ปวดนะคะ ปวดมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ตาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ
เจอกันใหม่คลิป
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย